สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Tergky นะครับ อ่า วันนี้นะครับผมก็จะนำสินค้านะครับจาก Shopee นะครับ มานำเสนอเพื่อนๆนะครับ อ่า ในเมื่อผมซื้อมานะครับ มันสามารถใช้งานได้นะครับ จึงนำมาบอกต่อนั่นเองนะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่เป็นผู้เริ่มต้นนะครับ หรือผู้ที่อยากได้สินค้าในราคาที่ถูกนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับ อ่า ผมซื้อมาทั้งหมดนะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ด้วยกันสามชิ้นนะครับ ก็จะมีคีมเข้าหัวแลนนะครับ อ่า เครื่อง test สายแลนแล้วก็ หัว อาร์ เจ สี่ห้า นะครับ ที่เขาให้มาในทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะยกชุดมานะครับในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทนั่นเองนะครับ อ่า เรามาดูสินค้าชิ้นแรกเลยนะครับ ก็จะเป็น อ่า อุปกรณ์ test สายแลนนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับสามารถถอดเข้าออกได้นะครับ อ่า เมื่อเราเปิดข้างหลังมานะครับ ก็จะเป็นถ่านนะครับ อ่า ถ่านก้อนนี้นะครับเขาแถมมานะครับ อ่า แล้วก็กระดาษตรงกระดาษนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ผมนำเข้าไปอุดไว้เฉยๆนะครับ เพื่อไม่ให้ถ่านมันเคลื่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวเรานะครับมาทำการ test ดูนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ อ่าสิ อ่า ก่อนที่เราจะไปทำการ test นะครับ เรามาดูตรงสวิตช์นะครับ สวิตช์จะมีทั้งหมดสามตำแหน่งนะครับ ก็จะมี off on แล้วก็ S นะครับ off เป็นปิดนะครับ on เป็นเปิด แล้วก็ S เป็น slow นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามา test สายแลนดูนะครับ อ่า สายแลนที่ผมจะนำมาใช้ test นะครับ ก็จะเป็นสายแลนที่ผมใช้อยู่ทุกวันนะครับ อ่า ให้เสียบเข้าไปที่หัว อาร์ เจ สี่ห้า ได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาทำการเปิดดูนะครับ อ่า เมื่อเราเลื่อนมาในตำแหน่งที่ on นะครับ มันก็จะเลื่อนเร็วหน่อยนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ อ่า เมื่อเราเลื่อนมาเป็นที่ S นะครับ S ก็จะเป็น slow นะครับ อ่า เพื่อนสังเกตนะครับ มันก็จะค่อยๆเช็คทีละเส้นนะครับ อ่า ก็ตอนนี้นะครับ อ่า อุปกรณ์ test สายแลนนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดู ชิ้นที่สองกันนะครับ อ่า ในถุงนี้นะครับ ก็จะเป็นหัว อาร์ เจ สี่ห้า นะครับ แล้วก็ที่ครอบยางนะครับ แล้วก็หัว อาร์ เจ สิบเอ็ด นะครับ อยู่ในนี้นะครับ เขาก็ให้มาทั้งหมดนะครับ อย่างละสี่หัวนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาแกะซองดูกันนะครับ อ่า อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัว อาร์ เจ สี่ห้า นะครับ อ่า เรามาดูไส้หัวกันนะครับ อ่า นี่ อาร์ เจ สิบเอ็ด นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูหัว อาร์ เจ สี่ห้า นะครับ หัว อาร์ เจ สี่ห้า นะครับ ข้างในหัวนะครับ ก็จะเป็นทองเหลืองนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ อ่า อ่า ต่อมานะครับ ต่อมาก็คือคีมเข้าหัวแลนนะครับ อ่า โอเค อ่า ในคีมเข้าหัวแลนนะครับ ก็จะมีคีมนะครับ อันนี้เลยนะครับ แบบนี้ อ่า แล้วก็อันนี้นะครับ ก็เป็นที่คว้านสายนะครับ อ่า มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับ อ่า ตรงที่ตัดสายแลนนะครับ อ่า แบบนี้เลย ตรงนี้ก็เป็นที่ตัดนะครับ ที่เราใช้ในการตัดสายแลนทั่วไปนะครับ แล้วก็ส่วนด้านในนะครับ ก็จะเป็นที่คว้านสายนะครับ อ่า ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราลองไปทำการเข้าหัวแลนดูนะครับ ว่า อ่า เจ้าคีมนี้นะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับ อ่า สายแลนที่ผมเตรียมในตอนนี้นะครับ อ่า สายที่เพื่อนเห็นนะครับ ก็จะเป็นสาย cat ห้า นะครับ อ่า ผมจะใช้หัว อาร์ เจ สี่ห้า นะครับ ทั้งหมดสองหัวนะครับ อ่า ในขั้นตอนการเข้าหัวแลนนะครับ ผมก็จะไปแบบเร็วๆเลยนะครับ อ่า เพราะว่าเดี๋ยว อ่า คลิปหน้าหรือว่าคลิปอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการ อ่า เข้าหัวแลนในทีหลังนะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับ เรามาทำการเทสอุปกรณ์ที่เราได้ทำการซื้อมานั่นเองนะครับ ก็จะไปแบบเร็วๆเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราตัดมาตรงที่เข้าหัวแลนเลยนะครับ อ่า เมื่อเราทำการเรียงสายแลนเสร็จแล้วนะครับ อ่า เรามาดูในตอนเข้าหัวนะครับ สังเกตตรงหัวแลนนะครับ ตรงเดือยที่ อ่า ทำการบีบ อ่า หัวทองเหลืองเข้าไปนะครับ สังเกตดูนะครับว่ามันจะตรงล็อกหรือเปล่านะครับ อ่า ตอนนี้นะครับเราก็บีบไปแล้วนะครับ อ่า เจ้าหัวคีมนะครับ ก็ทำการบีบไปตรงล็อกพอดีเลยนะครับ อ่า สรุปนะครับ คีมนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ อ่า เรามาทำการดึงดูนะครับ อ่า แน่นสนิทเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปทำการเข้าหัวอีกหัวหนึ่งดูนะครับ อ่า ในการเข้าหัวแลนนะครับ ผมก็จะเข้าในแนวนอนนะครับ แล้วก็ อ่า ให้เพื่อนนะครับ เวลาเข้าหัวแลนนะครับ ให้ดันให้สุดเลยนะครับ จนกว่า อ่า สายที่อยู่ข้างในนะครับ มาชนด้านหน้าสุดของ อ่า หัวแลนเลยนะครับ เมื่อเรามองในแนวนี้นะครับ เราจะเห็น อ่า สายทองแดงนะครับ พุ่งเข้ามาชนเลยนะครับ อ่า เมื่อเรา นำสายแลนนะครับ ดันเข้าไปสนิทแล้วนะครับ เราก็มาเสียบที่หัว เจ สี่ห้า นะครับ อ่า ในระหว่างที่เราจะทำการกดนะครับ เพื่อนๆก็ทำการดันเข้ามาด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้สายถอยไปข้างหลังนะครับ อ่า เราก็ทำการย้ำเข้าไปเลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็คือว่า อ่า สายแลนแน่นดีนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาทำการเทสดูนะครับ ว่าจะ ติดทุกเส้นหรือเปล่านะครับ อ่า เสียบเข้าไปเลยนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เรามาทำการเปิดดูนะครับ อ่า สามารถใช้งานได้นะครับเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวเราลองมาเป็นตำแหน่งที่ slow นะครับ อ่า เมื่อเรากดมาที่ slow นะครับ เพื่อนๆก็สังเกตดูนะครับ ก็สามารถทำการเช็คได้ปกติดีนะครับ อ่า คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิป อ่า ที่ผมได้ทำการซื้ออุปกรณ์ทำสายแลนมานะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ จึงนำมาบอกต่อเพื่อนๆนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากได้อุปกรณ์ในราคาที่ถูกนะครับ อ่า ก่อนที่จะลาเพื่อนไปนะครับ บอกก่อนเลยนะครับ อ่า คลิปนี้นะครับ ไม่มีสปอนเซอร์หรือ อ่า โควต้าใดๆเลยนะครับ เพียงแค่ผมซื้ออุปกรณ์มาและผมใช้ได้นะครับ จึงนำมาบอกต่อเพื่อนๆนะครับผม อ่า แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะขึ้นหน้าร้านนะครับ ที่อยู่ใน Shopee นะครับ ให้เพื่อนได้ดูนะครับ อ่า หากคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปสาระเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ อ่า สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอลาเพื่อนนะครับ เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ